ย้ายไลน์ไปมือถือเครื่องใหม่ ข้อความแชทไม่หาย ง่ายๆเพียงแค่สแกนโค้ด ก่อนอื่นแนะนำให้คุณทำการสำรองข้อมูลแชทไลน์บนมือถือเครื่องเก่าของคุณให้เปิดแอปไลน์ จากนั้นแตะที่ไอคอนรูปเฟืองมุมขวาบนของจอ แตะที่เมนูสำรองข้อมูลการแชท แตะที่สำรองข้อมูลตอนนี้เลย รอจนกว่าจะทำการสำรองข้อมูลเสร็จ ตรงนี้จะใช้ระยะเวลามากน้อยตามปริมาณข้อมูลของคุณ หากเป็นไปได้แนะนำให้ลบแชทที่ไม่ใช้แล้วออกบ้างจะช่วยได้เยอะเลย เช็คให้แน่ใจว่าข้อมูลสำรองของเราเป็นวันที่และเวลาล่าสุดแล้วตามภาพ ข้อควรทราบ กรณีย้ายข้ามระบบปฏิบัติการ ระบบจะทำการดึงแชทล่าสุดของคุณ 14 วันเท่านั้น ไปยังมือถือเครื่องใหม่ กรณีใช้ระบบปฏิบัติการเดิม ระบบจะทำการดึงข้อมูลแชทที่สำรองไว้ทั้งหมดไปยังมือถือเครื่องใหม่ วิธีการย้ายไลน์จากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่ ให้เราเปิดแอปไลน์บนมือถือเครื่องเก่า แล้วแตะที่ไอคอนรูปเฟืองที่มุมขวาบนของจอ จากนั้นแตะที่เมนู QR Code สำหรับโอนย้ายบัญชีแบบง่าย มือถือเครื่องเก่าจะแสดง QR Code ขึ้นมา ให้เราเอามือถือเครื่องใหม่มาเริ่มทำการสแกนโค้ด บนมือถือเครื่องใหม่ให้คุณเปิดแอปไลน์ขึ้นมา จากนั้นแตะที่เมนูเข้าสู่ระบบด้วย QR Code แตะที่เมนูสแกน QR Code แล้วให้เราทำการสแกน QR Code บนหน้าจอมือถือเครื่องเก่าได้เลย เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการย้ายไลน์จากมือถือเก่ามายังมือถือเครื่องใหม่ โดยที่แชทเก่าไม่หายไปหมด หากชอบคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้ ช่วยกดติดตาม กดถูกใจชาวิน .co เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ